ของหายนะฮะ ผมก็ไม่อยากเอานะผมก็ไม่สันทัดนะฮะผมก็เล่นไม่เป็นนะฮะแล้วก็ ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยนะแต่ว่าเป็นความสะเพร่าของเจ้าของแล้วกันนะที่หายไปนะครับเขาคงจะเก็บหอมรอมริบไว้นะครับ FC แล้วก็กว่าจะได้มานะ แล้วก็ เอาละ ต้องพยายามหาตำแหน่งอื่นนะสัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีนะ FC นี่คือบริเวณนี้แล้วกันนะครับ FC เป็นรอยต่อ ก็อย่าลืมนะครับเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยนะครับบางสิ่งบางอย่างนะของเขาหายของมีค่านะ FC เกือบหมื่นสองหมื่นนะครับก็เหมือนโทรศัพท์สมาร์ทโฟนต่างๆนะ FC เป็นความสะเพร่าของเจ้าของแล้วกันนะฮะ แล้วก็ดันมาใจตรงกับผมนะฮะ ผมไปเข้าห้องน้ำ FC พอเปิดประตูปุ๊บ ผมก็ รีบๆปุ๊บ ผลักประตู แล้วก็บัตรก็หล่นลงมานะที่ขอบประตูนะนี่เป็น ซัมซุงนะฮะ FC ผมก็เล่นไม่เป็นนะฮะแต่ว่าพยายามให้เจ้าของมาดีกว่านะ ผมกำลังสืบหาเจ้าของอยู่แล้วว่า นะผมก็ไม่มีที่ชาร์จแบตนะพวกนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะนาฬิกาแบบนี้นะครับผมทำธรรมดาแล้วกันนะ นี่ไปเจอ ผมแบบกดมั่วๆนะเพื่อที่จะนะฮะ อยากเจอเจ้าของแล้วกันแล้วเอาคืนให้เขาไปนะเพราะว่า ไม่ใช่ของเรานะ FC ถ้าเรามีเงินเมื่อไหร่ไปซื้อดีกว่ามันเป็นศักดิ์ศรีของมนุษย์นะ FC แล้วก็คิดดูนะเป็นหมื่นสองหมื่นนะในราคาเนี่ยนะฮะ เขาคงจะดูหรือเปล่านะไม่มั่นใจนะ FC นี่นาฬิกาของใครนะถ้าคุณบอกมานะ มาเอาได้เลยนะ FC แล้วก็ นี่นะฮะ สวยนะผมไม่ได้ขายนะผมแค่มาโปรโมทนะ ผมจะให้เจ้าของนะ ผมเล่นไม่เป็นนะ FC ลองดูนะกดมั่วๆอยู่นะยังกำลังหาอยู่นะ คนไหนที่ดูอยู่นะสว่างเกินไปนะกล้องไม่ชัดอีก ผมแค่ทัดไปเรื่อยๆนะ นี่คงเป็นรายชื่อนะครับ ก็ หรือว่าชื่อแรกเป็นเจ้าของหรือเปล่าไม่มั่นใจนะเดี๋ยวผมค่อยโทรไปนะครับนี่ อามานมักกะนะฮะ FC ลองดูนะ ถอยหลังยังไงวะ เอามาแล้ว มี Facebook มี LINE เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่านะอยากให้เจ้าของนะเพราะว่า เป็นความสภาพของเจ้าของนะครับทำให้มันหล่นมานะครับแล้วก็ มาทำให้ผมเนี่ยฮะมาอยู่ที่ผมเนี่ย มันโดนน้ำนิดนึงแต่คงจะแห้งแล้วนะ FC ก็เป็นกำลังใจกันด้วยนะ กดมั่วตัวนะกว่าจะเจอมีการอันนี้ไปได้ด้วยอันนี้ซ้ายขวาได้ ก็เดี๋ยวขอไปดู Messenger นะ ไม่ใช่ข้อมูลนะ เบอร์โทรนะเพื่อใครโทรมานะ แสงมันจ้านะ กดม่วงคืออันดับแรกไม่เป็นนะ FC นี่กดอย่างนี้ขึ้นลงอ่ะ ขึ้นบนซ้ายขวา นี่อ๋อนี่มามีไลน์ด้วยนะ FC มีชื่อไลน์นะแต่เราไม่รู้เบอร์โทรอะไรนะ FC มี Messenger เดี๋ยวผมไปหา Messenger ดีกว่า แล้วก็ให้ส่งให้เขาดูนะ FC ตอนนี้อยู่ตรงไหนครับ นี่ผมอยู่ ที่นี่เลยฮะ FC เนี่ยคนนี้ที่ FC คนนี้ที่ดูอยู่นะเป็นอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะ รู้จักคนเหล่านี้หรือเปล่านะ มี Messenger มีไลน์นะแต่ว่าผมยังกำลังหานะ เดี๋ยวผมมันเป็น Messenger ไม่มีเบอร์โทรนะ FC เราก็หมดไม่ได้นะเป็นข้อมูลของเขานะเดี๋ยว ผมกำลังใช้เทคนิคในการที่จะหาข้อมูลนะหาเบอร์โทรเจ้าของนี้ให้ได้แล้วก็เอาไปคืนเขานะ แล้วก็ถ้าเขาอยู่ที่ไหนก็จังหวัดไหนนะมันเป็นลักษณะแบบ สถานที่ส่วนกลางนะไปเที่ยวก็เจอนะของเขาเข้าน้ำใจตรงกับผมนะ FC เนี่ยมีเบอร์โทรเปล่า เนี่ยมีเบอร์โทรนะ FC มองเห็นไหม เดี๋ยวผมก็หาคนเนี้ยนะเราถามดูว่าเวลานี้นะ ใครโทรเจ้าของคุณโทรหาใครนะ เนี่ย เยอะแยะเลยนะก็ยังกดมั่วๆอยู่นะ FC เป็นกำลังใจด้วยนะนี่ คือยังไม่เข้าใจระบบนะต้องทูบ้างต้อง IS บ้างนะหมดละหมดละ โอเคนะเดี๋ยวผมลองหาสแตนนั่นดูนะว่า เจ้าของเขาอยู่ไหนนะ แล้วก็เอาไปคืนเขาแล้วกันนะเผื่อได้เป็นเพื่อน เผื่อจะได้เป็นเพื่อนกับเขาบ้างนะ FC นึกออกไหมฮะเรา ไม่ใช่ของเราก็จะเอาของ <laughs> เขามานะนี่ เป็นความสะเพร่าของเขานะต้องมาเป็นความซวยของเราที่ต้องมาแบกภาระ ของเขานะ FC บอกเขาด้วยนะกาแฟสักแก้วแล้วกันนะหรือว่าข้าวยำก็ได้ข้าวยำ โอ้โหแบบนี้ แต่ผมลองดูนะ ก็เป็นหนังนะสิเป็นหนังเป็นอะไรปกตินะ มีแอปเรียบร้อยเลยนะ เชื่อมต่อโทรศัพท์แต่ว่าไม่รู้เชื่อมกับอะไรนะ นี่ อัปเดตไม่ต้องอัปเดตนะผมก็ไม่เป็นเหมือนกันนะ FC เดี๋ยวมองข้างหน้ากันนะ คนไหนทำเป็นก็นะ คนไหนจะต้องการจะเอาเนี่ยต้องถามข้อมูลผมไม่ได้นะว่าคุณ ตอบถูกหรือเปล่าถ้าคุณตอบถูกคุณก็เอาไปเลยนะถ้าคุณตอบผิดนะคุณก็นะ หลั่นล้าหลั่นล้าโอ้ยมีบัญชีด้วย เอาบัญชีเอาแกไม่ได้เข้าบัญชีนะ แต่ผมขี้เกียจเอานะผมก็ไม่เป็นเหมือนกันนะ FC ปวดหัวนะ ก็มาเกิดการเรียนรู้ใหม่อีกนะฮะ นี่มัวตัวนะมันเป็นระบบ ไม่ได้มารีวิวนาฬิกานะ FC กดมั่วตัวอยู่นะ ก็ลืมคนไหนเป็นเจ้าของนะรีบมาเอานะผมจะได้นะ กลับบ้านนะ แล้วผมหาเบอร์โทรก่อนนะ ในเครื่องเป็นสมาร์ทโฟนก็เหมือน iPad นะ FC โทรศัพท์รุ่นดอกรุ่นพวกเหล่านี้มันจะมีที่ติดตามด้วยนะ FC ที่ผมบอกแล้วนะไม่ใช่ของเราก็อย่าไปเอานะเดี๋ยว ดับเครื่องดับอะไรไม่ต้องนะให้เขาแบบเซอร์ไพรส์เขาด้วยกันนะพยายามหาข้อมูลนะ เมื่อกี้นี้ไม่มีเมลนะจะเอาส่งเมลไปให้นะ ไปติดต่อทาง เมล ก็ไม่ได้นะ FC นี่ ยังมั่วตัวอยู่นะ FC ก็เมื่อกี้เจอเนี่ยเจอข้อความนะ แล้วก็มีการโทรเข้ามานะ ฟังข้อความ นะเบอร์โทร ใช่ถูกต้องนะครับ FC นาฬิกาของเขาหายนะดันมาเป็น นาฬิกาเขาหายมาซวยเราอีกนะเพราะว่าไม่รู้ใครเป็นใครไม่มีใครลักษณะแบบ กระตือรือร้นนะฮะหรือว่าเขามาแวะเข้าห้องน้ำแล้วเขาก็ไปนะ FC แล้วก็เราก็เข้าไปห้องเดียวกันกับเอ้ย ใจตรงกันเดียวกันนะฮะกับห้องน้ำ ผมก็รีบเปิดประตูนะปุ๊บ หล่นลงมาเลยนะที่ด้านหลังประตูนะ FC ก็ถือว่านะมีราคาด้วยนะ FC แต่ว่านั่นนะไม่ใช่ของเรานะ ถ้าคุณเอาเป็นเจ้าของนะตำรวจมาแน่นอนนะเพราะมันเป็นติดตามตัวด้วยนะเราก็พยายามสื่อให้เห็นว่านะเราก็ไม่อยากเอาเหมือนกันนะเพราะว่า ถ้าคุณเอาไปนะคุณต้องหาที่ชาร์จแบตนะ ก็โทรศัพท์รุ่น ครึ่งถ้าโทรศัพท์โอเคไม่เป็นไรมีที่ชาร์จแบตเยอะนะแต่พวกนี้นะ มันมีไม่มากนะฮะ ใช่เจอนะครับ FC เดี๋ยวผมต้องหาข้อมูลในเครื่องเนี่ยนะต้องรีบหานะเพราะว่าเดี๋ยวมันแบตเตอรี่มันจะหมดนะฮะ แล้วก็จบเลยนะจบชีวิต จบหมายถึงว่าติดตามยากเลยนะ FC ติดตามเขาอะไรยากเราขี้เกียจมาเป็นภาระเรานะ FC นี่เป็นภาระเราอีกนะ กดมือตัวนะ FC ไปเดี๋ยว FC ช่วยกดหาเบอร์นี้หน่อยเดี๋ยว แล้วก็ติดตามในเพจ Channel RL หน่อยแล้ว คนไหนนี่อะไร นี่เบอร์โทร มันมีอะไรเบอร์โทรนี่ มันมีชื่อนะคือระดับแรกผมไม่เป็นนะออกไหมสิมั่วตัวอยู่ ด้านใน อะมัดนคร ฟ้า คือเครื่องนี้มันไม่ใช่มันต้องซิงกับโทรศัพท์นะ FC บ้าแบ มันต้องต่อโทรศัพท์นะมันต่อไม่ได้นะ FC เข้าใจไหมฮะ ผมต้องซิงกับเครื่องผมหมดมันต้องใช้แอปนะ FC ก็เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันผมจะได้ รีบหาเบอร์โทรนะ นัวตัวเลยนะ FC เป็นกำลังใจผมด้วยนะเอดมินคนนี้นะอยู่นครนะเจอกันแน่นะเลี้ยงกาแฟผมด้วยนะ ไปสักครั้งไม่เคยเจอกันสักทีนะเอดมินคนนี้นะไอ FC ผม เมื่อวานแข่งขันสนามดูหรือยังนะเราห้ามไลฟ์สดนะครับก็เห็นดูนะในงานด้วย นะครับ เบอร์โทรก็ไม่ได้นะ เมื่อกี้ก็อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อไม่อนุญาตไว้อะไรที่อย่างเนี่ยโอเค งั้นเดี๋ยวผมแค่นี้ก่อนนะผมจะหาเบอร์โทรใน เนี่ยชื่อฟ้านะ พยายามติดต่อคุณวันไหนฮะ นี่ นะครับ วัน เมื่อวานวันนี้ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ FC กำลังโทรหาคนนี้อยู่นะฮะเจ้าของเครื่องเนี่ย ฟ้าเป็นใคร งั้น นะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวผมความคืบหน้าอะไรผมจะมาบอกนะครับ FC ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงนะครับทุกคนเลยนะ ขอได้เจอเจ้าของแล้วกันนะครับ อามีน บ๊ายบาย